ท่านี้ผู้ใดปวดเอวนี่ซอยได้หลายเลยค่ะ ผู้ใดยางตรงเหยียดขาตรงดึงคืนค่ะ อันนี้ก็จะซอยในในช่วงของหัวเข่านะคะ ขานี่จะตึงขาตึงบ่มีแห้งบ่ยาย มีบ่คะ อ่า
วันที่สิบวันสงกรานต์วันนี้เป็นวันสงกรานต์เรามาสืบสานวันปีใหม่ไทย วันที่สิบสามเป็นวันมงคล คน
มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควทังนะมามิ มะยังพันเตวิสุง
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี
ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
ประธานในพิธีเปิดงานโครงการประเพณีวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุของ องค์การบริหารส่วนตำบลเสียวในวันนี้ ห้า เมษายนของทุกปี เป็นวันเป็นห่วงงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันสงกรานต์ กำหนดให้หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนภายใต้แนวคิดของกระทรวงวัฒนธรรมที่ว่า สืบสานสงกรานต์วิถีไทย ร่วมสานใจสู่สากล เพื่อสืบสานคุณค่าทางวัฒนธรรม ส่งเสริมความเป็นประเพณีใหม่ของไทยปีใหม่ของไทย
ขอขอบคุณนะคะทางคณะสงฆ์นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวนะครับ ท่านผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับโรคต่างๆของผู้สูงอายุนะครับ ที่เราที่เป็นลูกหลานที่ต้องช่วยดูแลท่านนะครับ เพราะว่าประเทศไทยถือว่าเป็นสัดส่วนที่ที่เยอะนะครับ และอีกสิบปีข้างหน้าก็จะมีผู้สูงอายุเป็นร้อยละยี่สิบแปดนะครับ
ของพวกเราทั้งหมดที่อยู่ณตรงนี้นะครับในช่วงแรกก่อนนะครับจากนั้นก็จะได้ถวาย
พ่อบุญธรรมศรีดีก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น ทายกทายกที่ช่วยบ้านช่วยเมืองมาโดยตลอดพ่อวิไล
ย่านมันไปเมื่อก่อนนะ อ่า แต่ส่วนแต่ว่าสำหรับไปก็คือคุณพ่อคุณ
สิบสี่กุมภาวันมาเลนไทน์ของวันจากใจฉันบอก เมื่อมาบานเมืองสังคน ก็ไปต้องต้องเราไปที่พ่อคน พี่น้อง พ่อคน มาได้ สอง
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมาแนะนำใจนะครับ ติดตามขอสู้ แม่นั้นขอสู้ วันเป็น